โอ้โหดีใจมากคุณผู้ชมดูเดี๋ยวนี้ การการการเอามาให้ การมาให้เนี่ยโอ้โห สี่สี่กระปุก นี่นี่เดี๋ยวให้คุณผู้ชมแล้วก็นี่มะม่วงมะม่วงให้มาโห มะม่วง น่ากินมากน้ำลายสอเลยยังไม่ทันแกะกันละน้ำลายสอละมาดูนี่มาดูนี่จ้ะ มาดูนี่จ้ะโอ้โห อ่ะอ่ะเดี๋ยวหันมาหน้าแม่ก่อนจะแกะลำบาก อ่ะอ่ะน้ำลายสอน้ำลายสอน้ำลายสอ น้ำลายสอเลยอ่ะ นี่นี่ มะม่วงมะม่วง บอกการบอกว่าขอพริกด้วยโอ้ยถูกใจแม่เลยนี่ นี่นี่นี่ ใครที่สนใจนะเพจหญิงใหญ่น้ำปลาหวานศูนย์ เก้า แปด เก้า สาม แปด สาม แปด ห้า สามนะเดี๋ยวนี่หญิงใหญ่น้ำปลาหวาน นี่คุณผู้ชม อุ้ย น้ำลายสอน้ำลายสอเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดู อ่ะอ่ะอ่ะหันหันหน้ากล้องไปนู่นหัน หันหลังกล้องหันหลังกล้องนี่จ้า นี่หญิงใหญ่น้ำปลาหวานหญิงใหญ่น้ำปลาหวาน ชื่อหญิงใหญ่น้ำปลาหวานสูตรไทยแท้สะอาดอร่อยเด็ดอาจารย์โทรศูนย์ เก้า แปด เก้า สาม แปด สาม แปด ห้า สาม นี่นี่มีพริกมาด้วยเนี่ยรู้ใจแม่ที่สุดเลย รู้ใจแม่ที่สุดเลยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกะสิ อุ้ยน้ำลายสอยังไม่ทันแกะก็มือไม้สั่นไปหมดแล้ว อยากกินจนน้ำลายสอไปหมดแล้วคุณผู้ชม เนี่ย นี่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  น้ำลายสอน้ำลายสอน้ำลายสอเดี๋ยวมะม่วงเทรวมกัน แล้วเราก็เอาพริก อุ้ย ยังไม่ทันอะไรเลยน้ำลายสอแล้วคุณผู้ชม ของการวิภากร เขาทำขายการวิภากรก็ทำขาย ภรรยาเสกโลโซไง การเนี่ยเขาขยันจริงๆนะคุณผู้ชม ขยันทำมาหากินทำ ครีมขาย ทำอาหารเสริมขาย ขยันมากๆนี่นี่ทำน้ำปลาหวานขายอีกแล้วคุณผู้ชมดูกันแล้วกัน อุ้ยเขารู้ใจแม่แม่บอกว่าแม่ชอบกินพริก เนี่ยดูเถอะบอกว่าเอาหอมซอยเยอะๆมารู้ใจไง ดูแต่แม่น้ำลายสอเลย อุ้ย แกะแกะช้ามือไม้สั่นไปหมดแล้ว <laughs> อยากกินจนน้ำลายสออยากกินน้ำปลาหวานมามันนานมากแล้ว โอ้ยสะใจสะใจสะใจ ของการนิพากรไง อร่อย เสือดูนะเนี่ยแม่เธอขยันขนาดนี้นะ ยกบ้านให้เธอเอาเงินให้เธอไปเล่นคริปโตยี่สิบล้าน ยกบ้านให้เธอหมดละกับเธอเป็นร้อยล้านแต่แม่เธอเนี่ยมาทำน้ำปลาหวานขายเนี่ย ทำมะม่วงน้ำปลาหวานขายแม่เธออ่ะการวิภากรสุขพิมายอ่ะ คือเห็นหรือเปล่าว่าแม่เธอขยันขนาดไหน การเขาสู้ชีวิตขนาดไหน รักลูกไง ยกสมบัติให้ลูกหมดเลย นี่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 เป็นแบบนี้เลยคุณผู้ชม นี่กระปุกแบบนี้เลยนะ โอ้ แช่เย็นมาอย่างดีเลยนะคุณผู้ชมเนี่ย เขากลัวแตกไงเขาก็แพ็คอย่างดีเลยเนี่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 ยคุณผู้ชมดูเนี่ย การให้แม่มาเนี่ยการวิภากรเมียเสกโลโซอ่ะ เว้ยน้ำลายไหลเนี่ยเห็นไหมคะ นี่มีกระปุกใหญ่ ชื่อน้ำปลาหวานหญิงใหญ่ หญิงใหญ่หญิงใหญ่ นี่เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาช้อนมา อืม นี่นี่ให้คุณผู้ชมดูเดี๋ยวหันหันให้หันให้คุณผู้ชมดู น้ำปลาหวานหญิงใหญ่ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูเดี๋ยวเอาทิชชู่ น้ำลายสอน้ำลายสอเลยค่ะคุณผู้ชม อ่ะอ่ะให้ดูตรงนี้จ้ะ นี่เห็นไหมจ๊ะ น้ำปลาหวานหญิงใหญ่น้ำปลาหวานหญิงใหญ่ สั่งกินได้เลย โทรสั่งเลยคุณผู้ชมศูนย์เก้าแปด เก้าสามแปดสามแปดห้าสามอันนี้นี่นี่นี่เดี๋ยวจะเทอีกกระปุกหนึ่งให้ดูแกะยากหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ นี่นี่นี่ เอากระปุกใหญ่นี่แหละ แกะยากหรือเปล่า มันมีพลาสติก อุ้ยแกะไม่ยากเว้ย นี่นี่นี่คุณผู้ชมเห็นไหมแกะไม่ยากแกะไม่ยากมีกุ้งแห้งด้วย อือหือ โอ้โห น้ำปลาหวานหญิงใหญ่น้ำปลาหวานหญิงใหญ่ การวิภากรการวิภากร เพราะว่าการเนี่ยเขาเป็นคนขยันขยันทำมาหากิน รู้ป่ะตอนที่เสก ดังๆเนี่ยนางเป็นคนฉลาดเป็นผู้หญิงเก่ง เก็บเงินเป็นผู้จัดการให้สามีทำทุกอย่างจนมีเงินเป็นพันล้าน แล้วเสร็จแล้วนางก็มาโดนลูกชายคนโตเนี่ย เสือ ให้ไปเล่นคริปโตยี่สิบล้านยกบ้านให้เกือบแปดสิบล้านรวมแล้วเป็นหนึ่งร้อยล้าน ตอนนี้นางต้องมานั่งเนี่ยทำทำน้ำปลาหวานขาย หญิงหญิงใหญ่หญิงใหญ่ นี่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 เห็นไหมเนี่ย <laughs> อุ้ยทำไมน้ำลายสออย่างนี้วะ น่ากินไหมน่ากินไหมคุณผู้ชม เนี่ยสั่งเลยสั่งเลยสั่งเลย โทรไปสั่งเลยเนี่ย ศูนย์เก้าแปดเก้าสามแปดสามแปดห้าสามอ่ะ ถ้าใครอันเล็กนะไม่เห็นก็ดูตรงนี้เลย แคปหน้าจอแคปหน้าจอแคปหน้าจอแล้วโทรไปสั่งเขาเลยเพจหญิงใหญ่น้ำปลาหวานเพจหญิงใหญ่น้ำปลาหวานเพจหญิงใหญ่น้ำปลาหวาน อุ้ย เพราะว่าชอบตรงที่มันมีอะไรรู้ป่ะคุณผู้ชม อืม อร่อย อร่อยมาก อร่อยมากคุณผู้ชมเนี่ย อืม อร่อย อืม มากินจานของการ จานของภรรยาเสกโลโซไงเนี่ยดูเด็น่ากินไหมน่ากินไหมน่ากินไหม นี่ไง นี่ไง สั่งได้ที่เพจหญิงใหญ่น้ำปลาหวานเพจหญิงใหญ่น้ำปลาหวานโทร ศูนย์ เก้า แปด เก้า สาม แปด สาม แปด ห้า สามแคปหน้าจอแคปหน้าจอแล้วสั่งเลย อร่อยมากสะใจมาก อร่อยมากๆคุณผู้ชมเนี่ย อืม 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 อร่อย ขอบคุณการมากๆเลยนะคะการวิภากรภรรยาเสกโลโซขอบคุณมากๆเสือ ดูนะแม่เธอขยัน ทำมากินทำน้ำปลาหวานขายดูนะเนี่ย อืม การวิภากรเป็นผู้หญิงที่เก่งที่สุดในโลกรู้หรือเปล่า นางสู้ นางขยันทำมาหากิน เสือเห็นแม่จะทำหรือเปล่าเสือ อืม อร่อยมาก อืม อืม ครับหน้าจอครับหน้าจอเลย เพจหญิงใหญ่น้ำปลาหวานเพจหญิงใหญ่น้ำปลาหวานเนี่ยครับเลย อร่อยมาก เนี่ย เนาะ อร่อยมาก การการวิภากรอ่ะเขาขยัน นางขยันทำมาหากิน นางรักลูกไง เสือเห็นหรือเปล่าลูก แม่เธอทำน้ำปลาหวานขายนะ ดูซิว่าแม่สุขยันขนาดไหน ทำครีมขายทำอาหารเสริมขาย ทำเสื้อออกมาขายแม่เธอ เธอเอาเงินพ่อแม่เธอไปตั้งเกือบร้อยล้านนะเธอดูแม่เธอทำน้ำปลาหวานขาย อืมอร่อย การอร่อยมากขอบคุณมากอร่อยจริงๆอืม อืม หญิงใหญ่น้ำปลาหวานหญิงใหญ่ เพจหญิงใหญ่น้ำปลาหวาน เนี่ยคุณผู้ชมเนี่ย มีทั้งกระปุกเล็กกระปุกใหญ่ ถ้ามองตรงนั้นไม่ชัดก็นี่เลย เพจหญิงใหญ่น้ำปลาหวานโทรศูนย์เก้าแปดเก้าสามแปดสามแปดห้าสามเนี่ยอร่อยอร่อยอร่อย โอ้ยสะใจจริงๆคุณผู้ชมสะใจจริงๆเนี่ย อืม อืมอยากสั่งก็สั่งเลยเนี่ย สั่งเลย เนี่ยครับหน้าจอแล้วสั่งเลย แคปหน้าจอแล้วสั่งเลยโทรไปถามเขาเลยเท่าไหร่ เขาไม่ได้ติดราคา โทรไปถามเลย เนี่ย ครับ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  โทรไปสั่งเขาเลยเขาส่งได้ทั่วประเทศอ่ะส่งต่างประเทศยังได้เลย ส่งได้ทั่วโลก ต่างประเทศเขาก็ส่ง เนี่ยเนี่ยเนี่ยคุณผู้ชม อร่อย การก็เป็นคนขยัน ทำมาหากิน อืมอร่อย อร่อยมาก การอร่อยมาก อืม ขอบคุณการมากๆขอบคุณการวิภากรภรรยาเสกโลโซขอบคุณมากๆอร่อย โอ้ยน้ำหูน้ำตาไหลเลยค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะ อืมสะใจ กุ้งตัวโตๆเลยกุ้งแห้งตัวโตๆเนี่ย นี่ดูกุ้งแห้งเขาอะ กุ้งแห้งตัวโตมาก น้ำปลาหวานเขาใช้แต่ของดีนะ เขาใช้แต่วัตถุดิบอย่างดีเลยเนี่ย อืม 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 โทรไปสั่งเลยเนี่ยโทรไปสั่งโทรไปสั่ง ครับหน้าจอเพจหญิงใหญ่น้ำปลาหวานเพจหญิงใหญ่น้ำปลาหวาน อืม นี่คุณผู้ชม อืม อร่อย อ่ะ อืม อืม น้ำหูน้ำตาไหล กินจนน้ำหูน้ำตาไหล อ่ะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดู โอ้ยแซ่บ เนี่ย อืม กุ้งตัวโตๆเห็นไหมกุ้งตัวโตๆกุ้งตัวโตๆกุ้งตัวโตๆเลย นี่ โอ้ยโทรสั่งเลยสั่งเลย เพจหญิงใหญ่น้ำปลาหวานโทรศูนย์ เก้า แปด เก้า สาม แปด สาม แปด ห้า สามจ้า มีทั้งกระปุกใหญ่กระปุกเล็กนะจ้าส่งฟรีทั่วโลกเลยไอ้ส่งทั่วโลกส่งทั่วโลก ส่งทั่วประเทศทั่วโลก นี่จ้า อร่อยมากอร่อยมากของการ การภรรยาเสกโลโซการวิภากรภรรยาเสกโลโซขยัน นางขยันมาก ว้า อร่อยมาก สั่งเลยจ้า เขาส่งถึงบ้าน ส่งถึงบ้านส่งถึงบ้าน อืมอร่อยมาก เนี่ยคุณผู้ชม นี่เป็นแบบนี้ กระปุกเล็กก็มี เนี่ยให้คุณผู้ชมดูเนี่ย นี่จ้ะนี่จ้ะ หญิงใหญ่น้ำปลาหวานหญิงใหญ่น้ำปลาหวาน โอ้ย เพจหญิงใหญ่น้ำปลาหวานเข้าไปเลย อืมอร่อย อร่อยมาก นี่นี่คุณผู้ชม อืม อืม อร่อย เราจะแกะเทให้คุณผู้ชมดูอีกกระปุกหนึ่ง อร่อยมากเนี่ยคุณผู้ชม นี่นี่เห็นไหมคะ เห็นไหมคะเห็นไหมคะ นี่เทให้คุณผู้ชมดูเลยเนี่ยนี่เห็นไหมคะเห็นไหมคะ อืม ครับนมัสการ เนี่ยให้คุณผู้ชมดูเลย ของการวิภากร ภรรยาเสกโลโซนะคะเห็นไหมคะเนี่ยแม่เทออกมาเนี่ยกุ้งเยอะแยะเลย กุ้งเยอะแยะเลยโทรไปสั่งเลยโทรไปสั่งเลยค่ะโทรไปสั่งเลยนะคะ นี่หญิงใหญ่น้ำปลาหวานเพจหญิงใหญ่น้ำปลาหวานโทรศูนย์ เก้า แปด เก้า สาม แปด สาม แปด ห้า สามนะคะอร่อยมาก แซ่บที่สุดในโลกเลยโทรไปสั่งส่งทั่วโลก ส่งทั่วโลกทั่วประเทศขอบคุณการวิภากร ภรรยาเสกโลโซนะจ๊ะการวิภากรสุขพิมายขอบคุณมากๆที่เอามะม่วงกับน้ำปลาหวานมาให้แม่ใครที่อยากกินอยากอร่อยเหมือนแม่ก็โทรไปสั่งการได้เลยนี่จ้า นี่จ้า แคปหน้าจอแคปหน้าจอแล้วโทรไปสั่งเลยศูนย์ เก้า แปด เก้า สาม แปด สาม แปด ห้า สามจากเพจหญิงใหญ่น้ำปลาหวาน